โอ้ยโคตรสวยอะ่ะ ผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้แบบ มันให้ feel อะเขาเรียกอะไรให้ feel แบบ Qv อะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ แล้วมันไม่กินสเปคเอ้ยผมพูดวนไปวนมาหลายรอบละ ก็เอาเป็นว่าเราไปดูที่อื่นนะว่าแบบ ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม KAKAHO Channel อีกเช่นเคย วันนี้ทุกคนเห็นอะไรแปลกใหม่ไหม ยังไม่เห็นใช่ปะ ยังไม่เห็นเดี๋ยวผมจะบอกเผื่อใครสังเกตไม่ออก ก็คือ ว่าเนี่ยผมได้ไปลง mod ภาพมาเว้ย นี่ ภาพตัวนี้มันแบบสวยมากเลยนะครับคนดู ผมพูดมาวันนี้คนดูก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรใช่ไหม เอาง่ายๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนลง mod ภาพสวยนะครับ ภาพสวยตัวนี้ก็แบบสวยมากเลยนะครับ แบบ และที่สำคัญคือแบบมันฟรีด้วยนะครับ mod ภาพสวยตัวนี้ แล้วก็ลงง่ายด้วยนะครับ แบบไม่กี่เมกเองโหลดแป๊บเดียว แล้วก็ลื่นด้วยนะครับ แบบไม่ lag ไม่หน่วงนะครับ mod ตัวนี้ ใช่ mod ตัวนี้ก็แบบ ให้แบบอารมณ์ภาพเหมือนแบบ พวก Qv แล้วก็แบบ NVE เลยนะครับ NVE อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ NVE จะสมจริงสมจริงนะครับ นี่แต่อันนี้ผมไม่ได้เปิด ReShade นะ ถ้าผมเปิด ReShade ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะแสบตานะ แสงมันเพี้ยนๆนะพอเปิดอ่ะ ใช่ mod ตัวนี้ mod Qv ที่แบบหลายๆคนตามหาแบบพวกคนดังเขาชอบใช้กันอ่ะ ก็มันก็ประมาณนี้นะครับ อุ้ยภาพขาด มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ Qv นะ ต้องบอกก่อน มันแค่เหมือนเฉยๆนะครับ มันแบบ เหมือนแล้วมันไม่กินสเปคไง ถ้าแบบ Qv มันจะกินสเปคมากนะครับ ที่แบบหลายๆคนอยากจะลงนะครับ ที่แบบพวก พี่แก๊ง GAK ครับ ที่เขาใช้กันอะใช่ แล้วคนดูก็แบบอยากจะลงมั่งไง แต่ว่าแบบบางคนก็ติดคอมไม่ไหว หรือว่าแบบ มันเสียตังค์ไง อันนี้ผมก็จะมาสอนลงนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมลง mod ถนนไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากลง mod ถนนไปดูคลิปที่แล้วเลยครับ ผมสอนไปแล้ว คลิปนี้ก็จะมาสอนลงเรื่องภาพนะครับ ใช่ พอลงภาพกับถนนซ้อนกันมันก็จะได้ ภาพแบบนี้นะครับ สวยไหมก็ถามใจเธอดูนะ ในภาพมันก็ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งค่านะว่าผมตั้งค่าอะไรไว้นะ ถึงได้ภาพแบบนี้นะครับ ตั้งค่านี่ผมปรับเป็นแบบDirectX อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เนี่ย อันนี้หลอด แล้วก็ปรับ normal ทุกอันนะครับ แล้วอันนี้ปรับคูณ8นะครับ reflection MSAA นะครับ แล้วก็ sharp นะครับ อันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็ normal เปิดเงานะครับ ภาพที่ออกมาก็เป็นประมาณนี้แล้ว ถือว่าสวยนะ ผมชอบมากเลยนะครับ mod ตัวนี้ ปกติผมจะลงท้องฟ้าใช่ไหม อันนี้แบบมีก้อนเมฆด้วย ใช่ ผมเปลี่ยนหมดเลยแบบ โอ้ยโคตรสวยอะ่ะ ผมชอบมากเลยนะครับ อันนี้แบบ มันให้ feel อะเขาเรียกอะไรให้ feel แบบ Qv อะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะ แล้วมันไม่กินสเปค เอ้ยผมพูดวนไปวนมาหลายรอบละ ก็เอาเป็นว่าเราไปดูที่อื่นนะว่าแบบ จะต่างจากตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยครับที่องค์ที่อื่นนี่ไม่ต่างจากที่นั้นเลยนะครับนี่ครับน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่แม่น้ำโพไซดอน นี่นะครับว้าวอุ้ยสวยนะคนดู เนี่ย หลายๆคนก็น่าจะชอบแหละก็ลองไปลงดูกันได้นะครับลิงก์ดาวน์โหลด mod ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้าใครลงไม่เป็นเดี๋ยวผมจะไปพาไปสอนลงนะครับ ก่อนจะไปลงนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องผมจะ 4,000 sub แล้ว ก็ฝากกดให้หน่อยนะครับใกล้ละใกล้ละกดไลค์ด้วย โอเคผมพูดพร่ำทำเพลงกันมาค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับ เราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่านะครับว่าจะลงยากแค่ไหน โอเคครับคนดูตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปโง่ๆของผมแล้วนะครับเอาจริงมันก็ไม่โง่ใหญ่หรอกวอลเปเปอร์นี่เปลี่ยนแม่งทุกคลิปเลยนะครับ <laughs> ก็อยากให้สวยไง โอเคก็เอาเป็นว่าเมื่อมาหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์นี้ไว้ให้นะครับนี่ครับที่ชื่อว่า Citizen นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ไปกดดาวน์โหลดมานะครับ พอดาวน์โหลดมาไฟล์นี้มันจะอยู่ที่ในดิส PC นะครับ ที่มันเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็แต่ว่าผมลากมาหน้าเดสก์ท็อปมันจะได้สอนง่ายๆไงหวังว่าจะไม่งงนะ น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะ โอเคพอได้ไฟล์นี้มาแล้วก็ทำเหมือนเช่นเคยนะครับแตกไฟล์ อันนี้ก็รอครับ พอแตกไฟล์ได้มาแบบนี้แล้วนะครับให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วได้มาแบบนี้ก็กดไปอีกทีครับ นี่ครับเราจะได้เห็นไฟล์หลายๆอย่างเลยนะครับแต่ว่าเราอย่าไปสนใจเลยให้เราคลุมดำมัน แล้วเราก็กดคลิกขวาแล้วก็ cut นะครับ อันนี้เป็นการสอนลงแบบแทนแบบก๊อปวางนะครับไม่ใช่แทนไฟล์ แล้วเราก็ไปหา FiveM นะครับพิมพ์ช่องค้นหาว่า FiveM นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับแล้วก็ Open File Location นะครับ แล้วก็กด Open File Location อีกทีครับ พอได้มาภายนี้นะครับให้เราไปที่รูปหอยทากเลยครับ แล้วก็ Citizen นะครับ แล้วก็ลบ Citizen อันเก่าให้หมดนะครับ แล้วก็ ลบไป พอลบเสร็จนะครับให้เราคลิกขวาแล้วก็วางไปได้เลยนะครับ พอวางเสร็จก็ แค่นี้ก็เป็นการลงมอด ภาพสวยเสร็จสิ้นแล้วนะครับลืมบอกภาพสวยตัวนี้ไม่ใช่ภาพสวยโดยตรงนะครับเป็นภาพสวยแบบ Citizen นะครับก็จะดีฝ่า เนื่องจากมันไม่ต้องไปลงอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วถ้าถามว่าแบบลงมอดนี้มันจะโดนแบนไหมครับเฮ้ผมกลัวมากเลย ก็ผมจะบอกนะตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่รู้นะครับ ใช่ไม่รู้ แต่ถามว่าเสี่ยงไหม ก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบไปโพไปอะไรนะ ส่วนใหญ่ผมก็แบบ ใช้ไง ผมเอาง่ายผมลงมอท้องฟ้ามานานแล้วอะนาน เป็นเดือนเลยอะใครที่ดู stream ผมอะ กูเพิ่ง stream นี่หว่าลืม <laughs> เอาโทษที ก็เอาเป็นว่ามันไม่ต้องกลัวครับ โดนแบนก็ปลดได้ เอ้ยไม่ใช่ ก็เอาเป็นว่าใครลงก็แนะนำพูดแบบสาระก็ใครกลัวก็แนะนำว่าไม่ต้องลงก็ได้ครับ หรือว่าใครที่ไม่กลัวหรือว่าแบบ พร้อมปลดแบนเป็นหรือว่าแบบพร้อมเสี่ยงในนี้ก็ลองลงได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่กลัวไง ผมลงมั่วหมดอะ ใช่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการลง mod ภาพสวยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครที่อยากให้ลง mod อะไรต่อก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใช่ และช่วงนี้ผมก็ stream นิดหน่อยนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้นะ ก็ โอเค แล้วก็อะไรต่อ ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ mod ตัวนี้หรือว่าชื่นชอบในตัวผมช่องผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็อันเดียวกันนั่นแหละ Subscribe กดติดตาม ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดให้ด้วยนะครับก่อนลา ก็สำหรับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วจู้กดไลค์ด้วย